สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวเมืองเวสเตอร์โรส ตอนเวลาบ่ายๆ บรรยากาศ แดดออกอย่างดี มื้อนี้ก็นักท่องเที่ยวก็มีค่อยหลายปานเลอ เพราะว่ามันเป็นวันทำงาน เรามาถามมันเบิ่งก่อน เฮ้ย โตมานั่งเฮ็ดเผออยู่นี่ โตมีเยอะมือเฮือนบ่ โตมีหนาวบ่ โอ้ เด็กน้อยนี่แหม มานั่งขอเพิ่นนี่ มาไหว้มาเผอนี่ฮึ โอ้ โตนี่เนาะ มีธรรมดาเด้อนี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาย่างไปเรื่อยๆ นี่ก็เมืองฝรั่งเมืองเวสเตอร์โรส ก็สิพาย่าง เออ พี่น้องได้เห็น <coughs> อันนี้ก็ถนนคนย่าง อุ๊ย ถนนคนย่าง อันนี้ก็ร้านกาแฟ ร้านกาแฟก็คนก็ทยอยทยอยมากิน ทยอยมานั่ง บรรยากาศถนนเขาเจ้าก็สะอาดสะอาด ย่างก็มีเมย นี่ต้นไม้พี่น้อง อันนี้ต้นไม้ อันนี้ร้านกาแฟ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง บรรยากาศนี่ โอ้ย อย่าเฮอมาย่างเบิ่งเด้ว่าเป็นแนวเลอย่างแล้วสบายสบาย พู้นเบิ่งท้องฟ้าพู้นน่ะ เดี๋ยวสิย่าง คันย่างช่วงนี้ก็สิเห็นแต่ร้านกาแฟ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนของประเทศเขาเจ้า คนก็สิออกมาเที่ยวออกมากินกาแฟ เดี๋ยวเรามาเบิ่งร้านดอกไม้ นี่เขาเจ้าขายดอกไม้ ต้นกุหลาบ โอ้ ต้นนี้น้อยหนึ่งแหม ต้นละร้อยสิบโครน ต้นละสามร้อยกว่าบาท ต้นนี้น้อยหนึ่งแหม ต้นละร้อยสิบโครน สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบบาท ตีเป็นเงินไทย ต้นอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยได้นี่ครับ อืม อันนี้ต้นดอกไม้ พาพี่น้องมาเบิ่งร้านดอกไม้ <coughs> ต้นดาวเรือง เออ เบิ่งต้นดาวเรือง ต้นดาวเรืองต้นละหกสิบบาท ต้นน้อยๆนี่ นี่ต้นดาวเรือง บ้านเราก็เบ้ละสิบบาทนี่ล่ะมีแพงมั้ง เบ้ละสิบบาท แต่อันนี้เบ้ละหกสิบบาท ยี่สิบโครน อืม พาเบิ่งต้นดอกไม้ นี่ พาเบิ่ง คันถ่ายไปทางเทิงพู้นก็ โอ้ เราออกมาอีกเส้นหนึ่ง ปกติก็ต้องได้ย่างอีกเส้นหนึ่ง อันนี้ก็ถนน นี่ก็บ่อนจอดจักรยาน นี่ อันนี้บ่อนจอดจักรยานเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง นี่ อันนี้บ่อนจอดจักรยานพี่น้อง อืม พู้นๆเทิงๆก็มืดมาแล้ว มีแม่นฝนได้เมฆ อืม โอ้ เบิ่งร้านเกิบ มีร้านเกิบพร้อม บ่อนหั้นก็ร้านเกิบ เออ งามดีเดะร้านเกิบนี่ก็ โอ้ย มีเว้าเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่า ออกมานั่ง ออกมานั่งกินกาแฟ นี่ครับ คนเขาก็ย่าง ย่างมานี่ก็นั่งกินกาแฟสบายสบาย นี่ครับ อืม บรรยากาศดีเดะ ออกมานั่งกินกาแฟ อืม เบิ่งเอาโลดนี่ ข้างหน้าเรานี่ก็ร้านซูชิ อืม ร้านซูชิ ร้านอาหารญี่ปุ่น อันนี้ก็ถือว่าโซน โซนท่องเที่ยว ถือว่าโซนท่องเที่ยว โซนถนนข้างหลัง นี่แม่นถนนทางหน้า คันทางหน้าก็คนก็สิหลายแหน่ แต่อันนี้อยู่ อยู่ อยู่ทางหลัง นี่ครับ อันนี้ก็ร้านตัดเล็บตัดผมเสริมความงาม นี่ครับ เขาเจ้าก็จอดจักรยานเด้เนาะ ถนนก็สะอาด สะอาดเรียบร้อยดี บ้านเราเบิ่งแหมคันถนนนี่ นี่บ่อนเขาเจ้านั่งนี่ บ่อนเพิ่นนั่ง บ่อนนั่งเล่น อืม โอ้ มาเบิ่งร้านนี้ ร้านถ่ายรูป วาดภาพ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งร้านวาดภาพ อันนี้ก็เป็นร้านซูชิอาหารเอเชีย สวัสดีครับ อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
เอานั่งกันสองคนเหรอ อ่า นี่ครับ คน อันนี้คนไทยนะครับ มากินซูชิ แซ่บนัวบ่แซ่บบ่
น้ำซุปว่าแซ่บนัวอยู่จ้า
แซ่บนัวเนาะ รอบเมือง โอ้ นี่ร้านกีตาร์ เออ ร้านเครื่องเสียง เออ สุดยอดเลยร้านเครื่องเสียงมือสอง เดี๋ยวพาเข้ามาเบิ่งร้านมือสอง อันนี้กีตาร์มือสอง โอ้ สุดยอดเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน หาเธอมันมันเถอะ อืม อันนี้ร้านมือสองนะพี่น้อง ว่างๆคนเขาก็สิมานั่งกินกาแฟ ว่างๆคนเขามามานั่งกินกาแฟ หลังจากเราออกจากร้านขายอุปกรณ์ดนตรีมือสองเราก็สิย่างเลาะไปเรื่อยๆ จักรยาน บ้านเราคันจอดจั่งซี้นี่ล้อมีหายก็แฮนก็เฮครับ ข้างหน้าก็เป็นร้านแมคโดนัลด์อาหารฟาสต์ฟูดกินสบายสบายนี่ครับ ฮอดยามเฮ็ดพักเที่ยงพักผ่อนเขาเจ้าก็ออกมากินข้าวกัน เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา อืม จักรยานเพิ่นก็เบิ่งไฟแดงเดะ มีแม่นว่าสิห้ามก็ห้ามได้เลยเดะ มีคือบ้านเราเดะ อุบัติเหตุมันก็เลยเกิดหลาย ของเขาเจ้านี่เคารพกฎจราจร เคารพ นี่ย่างไปทางพู้นนี่จักรยานส่วนมากเขาเจ้าสิสัญจรด้วยจักรยานอยู่ในเมืองนี่ นักท่องเที่ยวก็ย่าง นี่ก็เป็นร้าน ร้านขนมปัง ซับอเวนี่ครับ รถเมล์อันนี้ก็ย่างไป อันน่ะโบสถ์เด้โบสถ์นี่ นี่ล่ะเมืองเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยพาย่างมาเบิ่งก็บ้านเมืองเขาเจ้าก็สะอาด สะอาดตานะครับ รถก็ต้องจอดเฮือนี่คนย่างห้าม มีจอดมีได้คันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่ เจ้าต้องรับผิดชอบอย่างหลายเลย เห็นบ่ครับ ไฟเขาเจ้าก็มีไฟเด้ ไฟแดงคนย่าง คนมีย่าง อันนี้ตอนนี้ก็ไฟแดง เดี๋ยวเรากดก่อนคันเรามีกดมีได้เด้เราเราต้องกด กดให้มันรู้จักก่อน ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วเออเรากด รอไฟเขียวคันมีไฟเขียวเราก็ห้ามไม่ได้เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ทางคนย่างเด้ <coughs> ตอนนี้ยังไฟแดงอยู่คนยังห้ามไม่ได้อยู่ อืมบัดนี้ไฟเขียวแล้วบัดนี้ ไฟเขียวก็เป็นไฟของเราแล้วบัดนี้ย่างห้ามได้เห็นบ่คันไฟเขียว อันนั้นก็เลนจักรยาน อันนี้รถก็ต้องจอดนี่รถมีจอดมีได้อืมเขาปรับแรงคันรถมีจอดนี่ครับ อันนี้ก็เลนจักรยานเด้นี่ ที่คนย่างนี่เลนคนเลนจักรยาน นี่ ตอนนี้ก็เป็นหน้าร้อนลองเบิ่งต้นไม้ ต้นไม้ก็เขียว ตอนหน้าหนาวหน้าหิมะนี่ ต้นไม้มีแต่งามีแต่กิ่ง แต่ตอนนี้ต้นไม้เขียวเลย มื้อนี้ก็มาหาย่างเลาะ หาย่างเลาะกินกาแฟ มีมีเผลอเอ็ดก็เลยมาย่างเลาะกินกาแฟเล่นๆ <coughs> เราก็สิย่างไปพู้น ย่างไปที่บ่อน คิวรถ บ้านเราเขาเอิ้นคิวรถ <coughs> บขส บ่อนจอดรถ <coughs> โอ้ย ไอ เพิ่งหายจากโควิด เป็นโควิดเดือนกว่าโลด เราก็ย่าง อันนี้จอดสำหรับคนพิการ เพิ่นก็มีที่จอดรถคนพิการ นี่ พาย่างเลาะเบิ่ง อันนี้ก็โบสถ์นี่พี่น้องโบสถ์ โบสถ์ศาสนาคริสต์เพิ่น ข้างหน้าก็สิเป็นสวนสา สวนสาธารณะ เบิ่งเอาโลดหน้า หน้าร้อนนี่ดอกไม้หลาย พู้นน่ะ ดอกไม้งามขนาด เบิ่งบ่ดอกไม้งามบ่เบิ่งโลด อืม สะอาดบ่เมืองเพิ่นน่ะ เมืองเขาเจ้าย่างเป็นกิโลก็มีเมย บ้านเราน่ะนะย่างแค่ร้อยเมตรนี่ก็เมื่อยแล้ว แต่เมืองเขาเจ้าประเทศเขาเจ้า เพราะว่าอากาศมันดีแหม มันมีร้อน เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาว อืม อันนี้ก็รถ รถก็ต้องใช้ยอดเด้ ใช้บัตร ใช้บัตร นี่ ใช้บัตร นี่ครับ ใช้บัตร ใช้บัตร ใช้เงิน ตัดบัตรเครดิต จั่งสิขับได้ขี่ได้ อืม เพื่อสิฮอดบ่อนรถบัสแล้วก็เห็นรถบัสออกมาหลายแท้ อืม อันนี้ก็สวนสาธารณะ เพิ่นก็สิย่างไปสวนสาธารณะอันนี้พี่น้อง อันนี้สวนสาธารณะ งามบ่สวนสาธารณะเพิ่นน่ะ เบิ่งเอาโลด เป็นตามาย่าง เป็นตาออกกำลังกายขนาด พู้นน่ะ งามขนาดสวนสาธารณะ คนเขาก็ออกมาปั่นจักรยาน ส่วนมากนักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิเช่าจักรยานปั่น เพราะว่าบางคนก็มีเช่าย่างไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่ามันเป็นเมืองแห่งการย่าง เวลาฝรั่งไปเที่ยวบ้านเราเห็นบ่ เพิ่นก็มักย่างเดะ อืม มักย่าง มัก มักปั่นจักรยาน ปั่นอยู่เมืองเพิ่นนี่ปลอดภัยแล้ว พอปั่นอยู่เมืองไทยนี่ <laughs> รถชนตาย เพราะว่าไม่มี มี มีเคารพกฎจราจร อืม บ้านเรานี่นักปั่น โอ้ย ไปปราบเซียนหลายแล้วเด้อบ้านเราน่ะนักปั่นจักรยานน่ะ ที่ว่าแน่ๆก็ นี่เขาเจ้าก็สิขี่แบบนี้ รถไฟฟ้า อ่า ขี่มาแล้วเห็นบ่ข้างหน้าเรานี่ ด้วยความเร็ว ปื๊ด ๆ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  ปั่นจักรยาน อืม อันนั้นก็พอดีรถไฟ รถไฟเพิ่งเลิก นะ คนเขาลงรถไฟมาอันนี้ครับ อันนี้ก็สถานี สถานีรถไฟ บ่อนพู้นก็ บขส บ่อนจอดรถบัส นี่คนเขาก็สิเดินทางออกมาจากสต็อกโฮล์ม ออกมาจากเมืองต่างๆ เขาเจ้าก็สิมาลงเวสเตอร์โรสตรงนี้แหละ อืม ตอนนี้ก็ไฟแดงอยู่ อ่า เราไฟแดง ไฟแดงเราก็ต้องท่าเดะ บ่แม่นว่าเรา เราสิห้ามได้เลย มิได้ มิได้ ผิดกฎเขาเจ้า อืม นี่เห็นบ่นี่ สถานีรถไฟเวสเตอร์โรส